สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ วันนี้ค่ะจูนตั้งใจที่จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะคะ เพราะว่าจูนเนี่ยได้รับคำถามนะคะ จากคนที่ติดตามคลิปจูนแล้วก็ติดตามช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าถ้าอยากมาทำงานอะไรก็ได้ที่นิวซีแลนด์จะต้องขอวีซ่าอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะจูนไม่เคยแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอะไรก็ได้ลงในช่องช่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าจูนจะบอกเสมอว่าการที่จะมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยหรือว่ามาทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยงานอะไรก็ได้ไม่มีค่ะ เพราะว่าการที่เราต้องการที่จะมาทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายค่ะว่าเราจะมาทำงานด้วยอาชีพอะไร และตัวเราเองนะคะมีคุณสมบัติพร้อมที่นายจ้างจะรับเราเข้าทำงานด้วยหรือเปล่าค่ะ ทีนี้พอมีคนถามจูนเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเข้ามากเข้าใช่ไหมคะ จูนก็เอามาคิดว่า เอ๊ะ มันจะไม่มีช่องทางอะไรเลยเหรอที่เราจะสามารถทำวีซ่ามา แล้วเราสามารถหางานอะไรก็ได้มาทำที่นี่นะคะ ก็คิดไปคิดมาว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีซะทีเดียวนี่หว่า แต่มันมีวีซ่าบางประเภทค่ะ ที่เราขอวีซ่าประเภทเหล่านั้นมาแล้วเนี่ย เราสามารถทำงานอะไรก็ได้ในวีซ่าเหล่านั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวีซ่าที่ว่านี้มีวีซ่าอะไรบ้าง วีซ่าแรกค่ะที่จูนอยากจะแนะนำเลยก็คือวีซ่านักเรียนค่ะ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Student Visa วีซ่าตัวนี้นะคะก็คือชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นวีซ่านักเรียนก็คือต้องทำเรื่องมาโรงเรียนที่นี่ค่ะ อาจจะเรียนเป็นคอร์สภาษาอังกฤษสั้นๆนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ เดือน หรือว่าอาจจะเรียนเป็นคอร์ส Diploma ยาวๆที่ หนึ่งถึงสอง ปีก็ได้ค่ะ ทีนี้ใน Student Visa นะคะ มันจะมี condition หรือเงื่อนไขหนึ่งค่ะ ที่เราสามารถทำได้ก็คือเราสามารถทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทีนี้การทำงาน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย เขาไม่ได้ระบุนะคะว่าเราจะสามารถทำงานอะไรได้บ้าง คือ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยเขาให้เราฟรีสไตล์เลย เราสามารถทำงานอะไรก็ได้ในนิวซีแลนด์ ก็คือเป็นงานพาร์ทไทม์ที่ทำในช่วงระหว่างที่เรามาลงเรียนเนี่ยแหละค่ะ คนที่อยากจะทำเรื่องมาลงเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ ก็จะแนะนำนะคะให้ติดต่อ Education Agency ค่ะ จะช่วยแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องคอร์สเรียนต่างๆให้กับเราได้ค่ะ แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อม การเตรียมเอกสารให้เราได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจูนจะขึ้นลิงก์เอาไว้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จูนเคยได้สัมภาษณ์กับเอ่อ Education Agency ท่านหนึ่งค่ะ เอ่อ ท่านนี้นะคะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องการทำวีซ่านักเรียนมากๆเลย ก็ลองดูคลิปนี้นะคะ จะได้เป็นแนวทางเกี่ยวกับเรื่องการขอวีซ่ามาลงเรียนที่นี่ค่ะ วีซ่าตัวที่สองนะคะ ที่จูนอยากจะพูดถึงก็คือตัว Post Study Work Visa ค่ะ วีซ่าตัวนี้จะได้ก็ต่อเมื่อเราเรียนจบที่นี่นะคะ การเรียนจบเนี่ยหมายถึงการเรียนจบระดับ Diploma ขึ้นไป หรือว่าการเรียนจบระดับปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอกค่ะ ถ้าเกิดเราเรียนจบในระดับสูงที่นี่นะคะ เราจะได้วีซ่าตัวนี้เป็นวีซ่าทำงานอะไรก็ได้ค่ะ เป็นเวลา หนึ่งถึงสาม ปี ขึ้นอยู่กับคอร์สที่เราลงเรียนนะคะ หรือระดับการศึกษาที่เราเรียนจบมาค่ะ ทีนี้ที่จูนบอกว่าเราสามารถทำงานอะไรก็ได้เนี่ย ตรงนี้จะไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ ไม่เหมือนกับตัว Student Visa ที่พูดถึงเมื่อข้อแรก อันนี้คือเราสามารถทำงานอะไรก็ได้ สามารถทำงานกับใครก็ได้ และสามารถทำงานมากเท่าไหร่ก็ได้ด้วยค่ะ วีซ่าตัวนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปเป็น Work Visa ในอนาคตได้นะคะ ถ้าให้จูนแนะนำนะคะ ก็ลองมองหางานที่มันเกี่ยวข้องกับสาขาที่เราเรียนจบมาค่ะ จะทำให้เราสะสมประสบการณ์นะคะ แล้วก็ขอ Work Visa ในอนาคตได้ค่ะ วีซ่าตัวต่อไปนะคะ วีซ่าตัวที่สาม ตัวนี้จูนขอเชียร์มากๆเลย เพราะเป็นวีซ่าตัวที่ลงทุนน้อยที่สุดค่ะ เป็นวีซ่า Working Holiday Visa วีซ่าตัวนี้นะคะ เท่าที่จูนทราบมาเนี่ย สามารถไปได้ทั้งประเทศออสเตรเลียและประเทศนิวซีแลนด์ แต่คลิปนี้จูนขอพูดในประเทศนิวซีแลนด์แล้วกันนะคะ เอ่อ วีซ่าตัวนี้มันจะมีโควต้าให้กับคนไทยปีละ หนึ่งร้อย คน เอ่อ คุณสมบัตินะคะ ก็คือเป็นคนที่จบปริญญาตรีขึ้นไป มีคะแนนภาษาอังกฤษ ไอเอลส์ สี่จุดห้า ขึ้นไป แล้วก็มีเงินในบัญชีประมาณ เจ็ดพัน เอ่อ ดอลลาร์นิวซีแลนด์ แล้วก็ไปกดขอโควต้าค่ะ หนึ่งร้อย คนจะสามารถมาอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ หนึ่ง ปี แล้วใน หนึ่ง ปีเนี่ยสามารถทำงานอะไรก็ได้ในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เพียงแค่ว่ามีเงื่อนไขเล็กๆ ตรงที่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนงานทุกๆ สาม เดือนค่ะ ทีนี้ที่จูนบอกว่าขอเชียร์วีซ่าตัวนี้เพราะว่าเป็นวีซ่าที่ลงทุนน้อย ไม่ต้องมาลงคอร์สเรียน ถ้าเราสามารถจับฉลากนะคะ หรือจับโควต้าตรงนี้ได้เนี่ย เราก็สามารถมาทำงานอะไรก็ได้ที่ประเทศนิวซีแลนด์ถึง หนึ่ง ปีหรือ หนึ่ง ปี สาม เดือนค่ะ วีซ่าตัวที่สี่นะคะ ที่จูนจะพูดถึงก็คือวีซ่าตัว Guardian Visitor Visa ค่ะ วีซ่าตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นวีซ่าเฉพาะกลุ่มเท่านั้นสำหรับผู้ปกครองที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ค่ะ ถ้าเราส่งลูกเรามาเรียนที่นี่นะคะ เราสามารถทำวีซ่าตัวนี้มาดูแลลูกเราได้ด้วยค่ะ แต่วีซ่าตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถเรียนหรือทำงานพาร์ทไทม์ได้ แต่ว่ามันจะมี condition กำหนดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเขาให้ทำงานเป็นแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นค่ะ ส่วนงานที่ทำได้เนี่ยก็เป็นงานอะไรก็ได้ที่เราสามารถทำได้ หรือเราจะไปลงเรียนคอร์สอะไรก็ได้เช่นกันค่ะ วีซ่าตัวนี้จะมีระยะเวลาตามที่ลูกเรามาเรียนที่นี่นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่อย่างที่บอกค่ะว่าส่งลูกมาเรียนแล้ว แล้วก็อยากที่จะมาดูแลลูกด้วย แล้วในระหว่างที่ลูกไปโรงเรียนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอาจจะเหงา ก็สามารถที่จะหางานอะไรก็ได้ทำได้ด้วยเช่นกันค่ะ วีซ่าตัวสุดท้ายนะคะ วีซ่าตัวที่ห้า ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จูนมองว่าเป็นวีซ่าที่ลงทุนน้อยเช่นกันค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงกับคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นตัววีซ่า Partnership Visa ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ Partnership ก็คือเป็นวีซ่าที่เราต้องขอติดตามคู่สมรสเรา หรือว่าแฟนเรามาก็ได้ค่ะ ถ้าเราขอวีซ่าตัวนี้มาได้แล้วเนี่ย เราสามารถมาทำงานอะไรก็ได้ ทำงานที่ไหนก็ได้ หรือทำงานมากเท่าไหร่ก็ได้ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ที่จูนบอกว่าวีซ่าตัวนี้สามารถใช้ได้กับแฟนหรือว่าคู่สมรส หมายถึงว่ากับบางคนที่เราคบกันเป็นแค่แฟนนะคะ ยังไม่ได้มีการแต่งงานกัน แต่ว่ามีหลักฐานว่าเรามีความสัมพันธ์ทางชายหญิง หรือว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ พิสูจน์ให้ Immigration เห็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง เราสามารถขอ Partnership Visa เนี่ยมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้ค่ะ คนที่ถือวีซ่าหลักเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนนิวซีแลนด์นะคะ คนที่ถือ Work Visa ที่นิวซีแลนด์ก็สามารถนำแฟนหรือคู่สมรสมาได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ยังสามารถนำลูกมาเรียนได้ด้วยเหมือนกันค่ะ รายละเอียดตรงนี้จูนจะมีพูดเอาไว้อยู่คลิปนึงนะคะ เกี่ยวกับสวัสดิการที่ได้รับหลังจากที่ได้ Work Visa ที่นิวซีแลนด์ค่ะ ก็อย่างที่พูดไปนะคะ ห้า วีซ่าที่จูนพูดถึงเนี่ยเป็น ห้า วีซ่าที่เกิดเราสามารถถือ ห้า วีซ่าตัวเนี้ยได้ หมายถึงว่าตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เราสามารถมาทำงานอะไรก็ได้ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ค่ะ แต่ว่าในแต่ละวีซ่าเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน ยังไงจูนแนะนำนะคะ ให้ปรึกษากับ Immigration Advisor ค่ะ ต้องออกตัวก่อนว่าจูนน่ะไม่ใช่ Immigration Advisor จูนไม่สามารถแนะนำใครได้ว่าแต่ละคนเนี่ยควรที่จะขอวีซ่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเรื่องราวหรือมีประวัติมาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่จูนแค่ขอมาแชร์นิดๆหน่อยๆนะคะว่าถ้าอยากมาทำงานอะไรก็ได้เนี่ยมันมีวีซ่าอะไรบ้างที่เราขอมาแล้วมันถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เป็นการลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะพอที่จะเป็นไอเดียนะคะ ไปต่อยอดให้ใครได้บ้าง หรือเป็นประโยชน์ให้ใครได้บ้างไม่มากก็น้อยเนี่ยจูนจะดีใจมากๆเลยค่ะ ยังไงถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ จูนก็ขอฝากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วกดไลค์แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับจูนได้ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวจูนจะไปหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็นำมาเมาท์มอยที่ช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ ยังไงขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ